มีนักยาลีดผ้าปะเนี่ยดาพฤติกัรแล้วมันปาเองนสา มาร้งางอยู่ทางซ้ายว้าวด้วยหมอนคุณตาหมอนแห้งไหม,ไมอย่าดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวว่าจะรีบกลับทนันนะแล้วเขาจะไปส่งปันปันอุ้ยขับมาใส่ไปซัว่าเลยต <c oughs> อนสุดมันกลับดึกด้วยแล้วส่งปันปันเข้าห้องได้กี่โมง่ะ เหรเก็บมองผาครับเฮ้ยเก็บเลยไม่เห็นจะนอนหมหรอใช่อเเกือเกือบตรงไหนไว้